ก็เป็นลูกเรือหาย โอเคในแรกนี่ใช่ไหม โอเคก็มี เออแล้วก็ นอน
ไม่นะเพื่อนเราต้องเก็บปีเลย
ผมกำลังเดิน ผมกำลังจะเดินขึ้นมา
ที่บอได้
ไปทำ quest
คืออะไร
เออไม่ใช่ quest สิ
คนเป็นคนฆ่าเอง
ผมกำลังจะไปเปิดไฟหรือเปล่า
ฉัน
กันอะ
แต่
เพื่อน
ผมไม่รู้นะว่าใคร
ต้อง
ไม่ได้ว่า
ต้องหา
ใคร
ไม่รู้เหมือนกันว่า
ที่เป็นอา
แต่เราเดิน ไปมันมีปุ่มโหวตขึ้นมาเลยอ่ะ
แต่หนึ่งใน quest นั้นมี quest สแกนด้วยนะ อย่าลืม ผมมีสแกน
โอ้
ใคร
เราเป็นลูกเรือไม่
ฉันว่า
ก็มีสัก
เป็นสัก
ผมมี quest สแกนแล้วผมยังเป็นตัวอะไรวะเขาเรียกเขาเรียกนักสืบ
เป็น เขียว
ผมเป็นนักสืบ
แล้วชมพูสงสัยใครอ่ะ
นักสืบโคหน่วยโคหน่วย
ไม่สงสัยใคร
ก็งงเหมือนกันแหละ
คือ
นักสืบมันอาจจะมีสองคนได้นะ เพราะว่าตอนที่ผมเป็น อ่าเขาเรียกอะไรวิศวกรอ่ะ ยังมีสองคนเลย อีกคนนึงก็เป็นคนละสีด้วย
เอ่ม
มันมาหมดทีมไงมันก็เลยมีสองคน
ในร่วมทีมจะเป็นฆาตกร
ว่าใคร ทุก
ฆาตกร
ร
คนพูด
รปภครับ
ด้วยกัน
อาจจะเป็น
ผมเลือกร
นะ
คัด
ปภ
คนได้ เออ
ฆาตกรสีดำและสีเขียวอะไรแบบเนี้ย
ผมจะแฮกคุณ
ฉันว่าสีม่วงเป็น
ผมมีเครื่องสแกนด้วยนะ ใครอยากไปดูก็ไปดูได้
โอเคเราไปแฮกเกอร์
ใช่ใช่ใช่เพื่อนแต่เราจะไม่บอกนะว่าเราเป็นอะไร ตอนนี้เราอยู่กับทีมนะ มีกบาทอยู่ ร้อย ไม่ตายง่าย เราหลอกคนทำพยากินเลย ทำไมมันมีสองคน แมทติดต่อเพื่อนเลย หมดแล้วมึงรู้เหรอหมด เอามันมา ลองเพจดู ไม่เราไม่ตายหรอกเพื่อนเราโหด
กระตุกอ่ะ
ชัดเจน
ละคนพูดทีละคน
เป็น
โอ้
ดำเลย
ชัด
ไม่นะเพื่อนเราตายไปคนนึงแล้ว
จะเป็น
ชัดเจนสีเขียว
สีเขียว
เดี๋ยว
สีเขียวบ้านมึงสิ
อะไรตะกี้สีเขียวมันปาด สีดำ
แกนั่นแหละเป็น
ต่อหน้าต่อตาเลย
โจ๊กเกอร์เอ้ยไม่ใช่โจ๊กเกอร์
แกนั่นแหละ
หัน แฮกเกอร์แล้วก็ ฝ่ายลับฝ่ายลับคือพวก
แก
เราคนไหน
ไม่ไม่คือโหวตในกัน
นายไม่น่า น่าจะไปอยู่ที่อื่น มันหนัก พอ เจ้า
เจ
ดีนะ
เจ
อย่าเป็นทุกคน มันไม่มี skill อะไรเลย skill มันไม่มี ไอ
เป็นทหารเป็นทหารบ้านฝึกอะไรวะอ๋อมันเรียกว่าไม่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 เราเป็นฝ่ายลับเราเป็นฝ่ายลับผู้ผิดนี่อะไรวะดูอะไรวะน่ะผู้สัตว์บักที่ไหนวะ
ฉันไม่ได้เป็นนะ
นรกละ
เหี้ยเอ้ยเพื่อนกูไอสัตว์
ก็น่าจะเป็นไปได้
เราเป็นวิญญาณนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือเราจะมีอะไรมาบอกกลุ่มเราคือวิญญาณ
ถ้านะ ดำ เนี่ย
เราคือวิญญาณเราคือกูกูคือวิญญาณวิญญาณกูวิญญาณกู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 คือวิญญาณ
สีดำออก
เอ ไปเลยไปเลย
สีดำก็ไอ้เขียว
วิญญาณ กูดิสัตว์นี่
ดำใช่ปะเอาสีดำใช่ปะ
ทีมแต่ละคนอยู่กันแค่สองคนเอง
เหี้ยเอ้ ยเพื่อนกูตาย
ผมคิดว่าสีน้ำตาลน้ำตาล
เอว
อะไรอ่ะฮะฆาตกร
เอาบุกเนี่ยผมคิดว่าสีเขียวเป็น
เนี่ยใช่เราเป็นฝ่ายนี่เราเราต่างหากเป็นฝ่ายรับเพื่อนนายมากับเรานายมากับเราระวังนะโอเคไปเจือดเราเนาะเราเป็นฝ่ายแก๊งดำที่หายเลยเงินกับเพื่อนหายละหายแล้วก็กระเถิบ
ก็
ฆาตกร
แก๊งดำ
เราเป็นคน
มาฆ่าผม
แต่มันเป็น
ฆ่าเองเราเป็นคนฆ่าเองแล้วคือเราเราเป็นฆาตกรเอง
ของผมเยอะตายหมดขนาดนี้ทำไมไม่มาฆ่าผม
อยู่ทอด
ไอ้แก๊งดำมันเป็นแก๊งดำมันเป็น ฮะ
ใครใครน่าสงสัยใคร
ก็สีดำเนี่ย
จำไม่ใช่กูเขียวนะจำไม่ใช่
ดำดีกว่า
กูคนสองคนเขียว
ดำไอ้ดำมันเป็น หมดไอ้ดำบอก
ฆาตกรความคิดโกงกับวงตระกูลเรา
ออก รู้ไหมฉันเป็นนัก ไม่ใช่ผู้อยู่รอดผู้ตาย ผู้ที่ออกจากยา
แล้วมึงจะอ้างว่ามึงจะเป็นอะไรตรงเนี้ยกูก็จะเอามึงออก ตั้งมาเป็นวิญญาณไอ้เหี้ย วิญญาณเพื่อน ว่าแล้ว รอให้วิญญาณแล้ว มันจะอยู่ข้างบน นี่เขีย แล้วอยู่ตรงห้องด้านบนเนี่ย ตัน อะไรอ่ะ ต่อ นี่แล้วอยู่ตรงที่วาง quest ในคริสตัล
ผมผมผมเดินเดินขึ้นมาที่ ห้องไอ้ ห้องควบคุม
โอ้ my god เมื่อกี้เราอยู่ตรงห้องปฏิกรณ์นะอยู่กับสีเขียวอะถ้าเขียวเป็นทำไมเขียวไม่ปาดเราล่ะเราว่ามันน่าจะไม่ใช่เขียวหรอกมั้ง
แต่ว่า เราเหลือว่าเราเหลือสาม quest เอง
แล้ว แล้ว เดี๋ยวเราวิศวกร
ได้เลยนะถ้าคุณ โหวตผมได้เลยนะถ้าคุณสงสัย
เราเราวิศวะเราวิศ
ไปชนะ เดี๋ยวเราก็ต้องชนะแล้วแหละเหลือความโค้ยเท่านั้น เหรอ
มีครับมี
ผมเลยผมเป็น คน ฆาตกร
ไปโบยเขียวทำไม
ไม่ พูดแบบนี้
สีส้มสีส้มโบยนายอะ
อย่างมีสิทธิ์เป็นวิญญาณ
มา โอ้ย โอ้ยคนนั้นปิดไฟบ่อยจัง เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปข้างบน โอเค ก้มทำแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาทำ quest ตรงนี้ต่อ เฮ้ยนั่นไงได้ละ นี่นี่ตามมาเพื่อนตามมา เดี๋ยวละ บนบนเพื่อนด้านบน เนี่ยเดินมาละเดินมาละ ชมพู เอี้ยชมพู ชมพูเลย ชมพูครับลูกศรชี้ไปที่ชมพู
เอ๊ะ
ชมพูที่ชื่อเป็นภาษาไทยอะนั่นแหละชมพูนั่นแหละเออ ที่ใส่แว่นตาใส่หมวกห่วงคาวอ่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ชมพูไหนครับชมพูไหนครับเก้าเป็นแน่ๆ เอามันออกเลย ลองเล่นเลยค่ะ เนี่ยชมพูชมชิบหายแล้วเราตายแน่แต่ไม่เป็นไรเรามีลูกศรที่คาดที่คอยรู้ว่าชมพูมันตามหลังกูมาเพราะชมพู เออมันเป็น นายเอาเลยนาย มันอยู่ตรงนี้ นี่
เออแค่นั้นน่ะเออ
เยี่ยมไปเลย โอ้โห มันเป็น
ก็แค่นั้นแหละ